สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดีครับ
พวกเราทีมงานขายเซลล์ของบริษัท King Service Center
ปีใหม่นี้นะครับขอให้ลูกค้านะครับสุขภาพแข็งแรงครับรวยๆนะครับเฮงๆปังๆนะครับ
ขอให้มีธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอด
ในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ผมในนามของบริษัท King Service ก็ขอให้คุณลูกค้าและครอบครัวทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับ
Happy New Year
ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ Merry Christmas Happy New Year กับคุณลูกค้าทุกท่าน ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ขอขอบคุณลูกค้า ไม่ได้ขอบคุณเนี่ยนะ เอาไหม โอ้ย
หนึ่งสองสาม ยิ้มไปค่ะ